เคยไหมที่รู้สึกว่าชีวิตมันเหมือนไพ่ในมือ ที่วันหนึ่งอาจจะถูกพลิกคว่ำโดยที่เราไม่ทันตั้งตัว เมื่อต้นปี ข่าวหนุ่มวัย สามสิบห้า เสียชีวิตกระทันหัน เพราะเส้นเลือดในสมองแตก ทิ้งภาระหนี้สินและครอบครัวไว้ข้างหลัง กลายเป็นคนเคยสำคัญในชั่วพริบตา รู้ไหมว่าทุกวันนี้คนไทยอายุ สามสิบ กว่ากำลังเผชิญความเสี่ยงหนี้ท่วมสูงสุดในรอบ สิบ ปี เงินเก็บแทบไม่มี แถมยังต้องดูแลพ่อแม่ที่แก่ลงทุกวัน ลองหลับตาแล้วจินตนาการว่าวันนั้นมาถึง วันที่คุณล้มป่วยหรือจากไปก่อนวัยอันควร หนี้สินจะกลายเป็นมรดกให้คนที่คุณรักต้องแบกรับ ฝันที่เคยวาดไว้จะกลายเป็นแค่ความทรงจำ ในต่างประเทศ คนรุ่นใหม่เขาวางแผนชีวิตกันตั้งแต่เนิ่นๆ ทำประกันชีวิตควบคู่การลงทุน เพื่อสร้างหลักประกันให้ตัวเองและคนที่รัก แล้วคุณล่ะ อายุ สามสิบ กว่าแล้ว เตรียมพร้อมรับมือกับไพ่ใบนั้นหรือยัง ประกันชีวิตอาจไม่ใช่คำตอบเดียว แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการวางแผนเพื่อชีวิตที่มั่นคง ถ้าวันนี้เกิดอะไรขึ้นกับคุณ ใครจะเป็นคนดูแลคนที่คุณรัก แชร์ประสบการณ์ของคุณหน่อย คุณวางแผนชีวิตรับมือกับความไม่แน่นอนยังไงกันบ้าง